สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าเช้าวันนี้ คุณตาวิถีไทยก็พามาชมต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งเนาะครับเนาะนี่นี่เห็นบ่นี่ กำลังผลิดอกออกใบ คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทย ทำไมดูเหมือนนกจังเลยเพิ่นว่าอืมนี่นี่นี่ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองเนาะท่านผู้ชม แล้วก็มาดูกิ่งนี้นี่กิ่งนี้ก็เป็นนกคู่เหมือนกันนะท่านผู้ชมเอ้ยนี่ ตัวนี้ตัวนี้เป็นนกคู่เนาะ กิ่งอื่นล่ะดูสิคุณตาวิถีไทยกิ่งอื่นน่าจะบินออกไปแล้วนะ น่าจะเจริญเติบโตบ่ซั่นกับบ่ทันได้มี นี่ ตัวนี้เห็นไหมนี่นี่นี่ตัวนี้มาเดี่ยวๆเลยนกไร้คู่ <laughs> เออนกไร้คู่แต่ตัวนี้มาดู เป็นหมากนะท่านผู้ชมเอ้ยเขาบอกว่าเวลาที่มันเจริญเติบโตแล้วนี่มันสิเป็นหมาก หมากอันนี้แหละ ก็สิออกแม่แผ่ลูกขยายออกไปเรื่อยๆนะ มีความเจริญเติบโตออกแม่แผ่ลูกออกง่านี้แหละ ง่านี้ก็อาจสิเจริญเติบโตแล้วก็บินไปแล้วนะบินออกจากหัง <laughs> คุณตาวิถีไทย นกน้อยนำโชค เห็นคุณตาท่านหนึ่งเพิ่นทำงานประจำเนาะอาจจะเป็นราชการหรือมันอย่างนี้แหละอาจจะเป็นรปภ.บอกที่ข่าวคุณตาวิถีไทยเคยเห็นเนาะ ตอน วันธรรมดานี่เออแปดโมงเช้าถึง หกโมงแลงนี่เราก็ทำงานปฏิบัติหน้าที่อยู่เวรยามของเรา แต่เวลาเลิกจากงานประจำเราก็สิมาเพาะ พันธุ์เพาะปลูก นี่มาขยายต้นนกน้อยนำโชคอันนี้ปักลงในดินในกระถางในอย่างไว้เนาะบัดนี้ คนมาเห็นบัดนี้คนผ่านมาเห็นโอ้คุณตาเออ นกน้อยนำโชคนี่คืองามเป็นตะแพงแท้สวยจังเลยเออซื้อขายได้เราก็ดี เป็นอาชีพเสริมเห็นบอกปาทิโท นกน้อยนำโชคนี่เป็นต้นไม้เศรษฐกิจได้ท่านผู้ชมเอ้ย ค้าขาย เป็นอาชีพหลักก็ได้เห็นบอกเออหรือจะเป็นอาชีพเสริมก็ได้คือกันนะ อันนี้ที่แรกนะมันเป็นต้นบากใหญ่สูงๆบัดนี้โลดคุณตาวิถีไทยตัดเอาไปปักชำนะตัดตัด ปรากฏว่าขึ้นแค่ต้นสองต้นนอกนั้นเซ็ตเบิด <laughs> สงสัยบ่ถึกวิธีเนาะท่านผู้ชม อันนี้โป่งใหม่ได้นี่ นี่เห็นบ่นี่ยอดที่คุณตาวิธีไทยตัดไปนี่นี่นี่เห็นบ่นี่ อันนี้อันนี้โป่งใหม่จากกระถางคุณตาก็ตัดตัดเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเฮ็ดใหม่อยู่ เขาบอกว่าอ่าตอนเอาไปปักชำนะอย่าให้มันมีหยาง เอาไปล้างหยางออกให้เบิด แล้วก็ทาปูนแดงเนาะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเบิ่งวิธีการของยูทูบเบอร์ หรือว่าอ่าอยู่ใน YouTube ที่มีคนทำเกี่ยวกับการปักชำ ต้นนกน้อยนำโชค มันจากสิบ่ได้พลาดอีกเนาะท่านผู้ชม คุณตาวิถีไทยพลาดมาครั้งหนึ่งแล้ว เน่าตายเบิดขึ้นแค่ต้นเดียวนะอยู่ตรงมุมนู้นนะอืมปกติมันต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ปักชำสิบต้นก็ขึ้นสิบต้น ปักชำยี่สิบต้นก็ขึ้นยี่สิบต้น อันนี้จึงแม่นว่าวิธีการปักชำที่ถูกต้อง อ่าแต่ถ้ามีการตายแสดงว่าขั้นตอนไม่ถูกต้องเนาะอืม นกน้อยนำโชค ยังนอกจากจะเป็นต้นไม้เศรษฐกิจแล้ว ยังเป็นต้นไม้มงคล เห็นบ่เป็นมงคลในต้นไม้ ฟังแต่ชื่อ นกน้อยนำโชค เห็นบ่อืมไปปลูกไว้อยู่ไส กะสินำโชคนำลาภมาให้อยู่หั่นนะ บรรดาคนที่ ปลูกต้นไม้มงคลนี่สิบ่ค่อยพลาดเฮือนนั้นต้องมีถามว่า รู้จักนกน้อยนำโชคไหม รู้จักแล้วก็มีด้วยคนที่เขาปลูกต้นไม้นะ ต้นไม้มงคลนี่ต้องมีต้นบ่น้อยก็ใหญ่นะ <laughs> ปลูกใส่กระถางไว้ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศไหม นกน้อยนำโชคนี่ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วยเนาะ ลักษณะกิ่งก้านใบของเขานี่อวบน้ำนะ ธรรมชาติของต้นไม้ใบหญ้า หรือจะเป็นต้นไม้มงคลอะไรต่างๆนี่ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นต้นไม้ที่คลายออกซิเจนออกในเวลากลางวันเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่าคลายออกซิเจนออก ในเวลากลางคืนก็สิคายคาร์บอนไดออกไซด์เนาะ เออ อันนี้ตามหลักที่เฮาเรียนมาใน วิทยาศาสตร์ปประถมนะประถมอืม เวลาตอนกลางเว้นนี่เฮาไปอยู่ใต้ต้นไม้นี่มันสิมีลมเย็น นะพัดโบก แสดงว่ามีออกซิเจนไหลผ่านสดชื่น อันนี้ก็คือกัน เป็นต้นไม้ฟอกอากาศนะ เศรษฐกิจ มงคล ฟอกอากาศ ไม้ประดับสวยงาม เห็นบอกอันที่สี่สวยงามนี่ ต้นนกน้อยนำโชค มีมีบางสายพันธุ์ เป็นนกสีแดง อันนี้เป็นนกสีขาว นกสีเขียวของคุณตาวิธีไทยนี่เป็นนกสีเขียวธรรมชาติอ่าน่าจะเป็นนกหงส์หยกเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> <laughs> หงหยกนี่สิมีทั้งสีแดงสีเขียว อ่า อันนี้นะจะเป็นนกหงหยก นี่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 หงหยก อืมตาคุณตาวิถีไทย ช่างตั้งชื่อต้นนกน้อยนำโชคว่านี่คือนกน้อยนำโชคหงหยกสั้น <laughs> เออ เป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ เห็นในไหนจังว่าจังสั้น เพราะคุณครูนี่ บางท่านบางโรงเรียน บางสถาบัน ในชั่วโมงศิลปะศึกษา เอาต้นนกน้อยนำโชคนี่เข้ามาเป็นแบบเรียน ให้นักเรียนได้วาดได้เขียนได้ระบายสีเนาะ นักเรียนนี่มัก ชั่วโมงศิลปะนี่สิบ่ค่อยขาดนะ โอ้ มันเป็นชั่วโมงที่มีความสุขมากเลย อ่า ได้ใช้จินตนาการในการวาดและก็ระบายสีโดยเฉพาะต้นนกน้อยนำโชคที่กำลังเบ่งบานเป็นนกและก็เป็น เป็นหมากเขาเรียกว่าเป็นผลเนาะ เป็นผลทางในนี่อาจจะมีเมล็ด อืม แล้วเวลามันแตกมันแก่มันก็สิตกลงในนี่แหละ อ่า เจริญเติบโตขึ้นเนาะท่านผู้ชมเนาะ เป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ ในระดับมหาลัย ตั้งโจทย์ขึ้นเนาะ ใน ในเอกพฤกษศาสตร์ อ่า ก็สิเอาต้นไม้ใบหญ้าอะไรต่างๆที่อยู่ในพื้นถิ่นนี่ มาศึกษามาวิเคราะห์มาวิจัยมารวบรวมสายพันธุ์ต่างๆ อ่า ซึ่ง หลายๆโครงการ ใน ในประเทศเฮานี่ ส่วนใหญ่ก็สิเอาพวกโครงการปลูกต้นไม้เนาะ อนุรักษ์พันธุ์ไม้ต่างๆ อืม และในมหาลัยนี้ก็ตั้งโจทย์ให้นักศึกษา วันนี้พวกเธอไปหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นนกน้อยนำโชค เอามาให้ละเอียดยิบเลยตั้งแต่ความหมายของชื่อนะ เผ่าพันธุ์ มีจักพันธุ์ มีจักสายพันธุ์ มีจักสีนกน้อยนำโชค อืม มีกี่ลักษณะ วิธีการเพาะปลูก วิธีการขยายพันธุ์ วิธีการปักชำ เห็นบอก วิธีการนำไปใช้ประโยชน์ของเขามันต้องมี และก็ข้อเสีย นี่ ธรรมชาติของต้นไม้ใบหญ้าก็สิมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีเนาะท่านผู้ชมเนาะ ด้านดีอาจจะคลายออกซิเจนฟอกอากาศ ด้านไม่ดีล่ะ พวกยางของเขานี่มันสิมียางเนี่ย อ่า อาจจะเป็นพิษทำให้เกิดการระคายเคืองแม่นบอกพวกยางพวกนี้ เออ เอา สำหรับยังยังยังบ่พอ ยังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณอีกได้ เห็นได้จังว่าจังสั้น เพราะว่านกน้อยนำโชคนี่ มีหลายงาน ที่คุณตาวิถีไทยเข้าไปเบิ่งอยู่ใน YouTube มีหลายบุญ นะ โฆษกพิธีกรออกมาพูด Hello test Hello test ว่าซั่นเอาอีกแล้ว อีตาพิธีกรคนเก่ามาอีกแล้ว ในนามของเจ้าภาพเพิ่นว่าอืมฮัลโหลเทสแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วขอเชิญท่านรับของชำร่วยที่อยู่ทางด้านซ้ายมือและขวามือนะครับว่าซั่นเออทางด้านซ้ายมือกับมีพวกต้นมงต้นไม้อะไรเยอะแยะมากมาย ทางด้านขวามือก็มีต้นไม้อะไรเยอะแยะมากมายเนาะ รับไปคนละหนึ่งกระเช้าครับท่าน อ่าสำหรับคนที่ชอบ บางคนบ่มักต้นไม้มงคลกะปลูกพวกผักผลไม้เนาะอาจจะมีพวก อ่ามักหุ่งมักแตงมักเขือมักเพชรมัก อ่ามักพร้าวแบบนี้นะเอาไว้ให้สำหรับคนที่มักปลูก ที่เป็นพวกผักผลไม้ที่บ่แม่นผักต้นไม้เนาะที่บ่แม่นดอกไม้อ่าบางคนก็ชอบต้นไม้มงคล อ่ามีคุณยายท่านหนึ่งมาอีกแล้ว เอฟ ซี เอฟ ซี ของพิธีกร พิธีกรหนุ่มรูปหล่อ ยายเจอพิธีกรคนนี้ทีไรจะต้องได้ต้นไม้ทุกทีเลยมางานนี้งานบุญก็เหมือนกันคุณยายขอสามต้นนะจ๊ะว่าซั่นโอ้ เอฟ ซี ของพิธีกรมาอีกแล้วพิธีกรรูปหล่อ <laughs> ย่องอีกได้เออเอาเอายายเอาสามถุงเอาเลยเอาเลยเออ ยายขอต้นนี้หน่อยนะมันว่าขอต้นนี่นี่นี่เศรษฐีนี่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 โอ้ อ่าแล้วก็ต้นนี้เพิ่นว่าซี่เอาได้ซี่เอาเลย พิธีกรก็เลยบอกว่าเอาถุงไปเลือกเอาเลยยายว่าซั่นอ่าขอบใจมากนะจ๊ะ พิธีกรรูปหล่อขอให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานนะจ๊ะพ่อหนุ่มพ่อเจ้าพระคุณว่าซั่น <laughs> เออเออเอา สำหรับมื้อนี้ ก็เอาเรื่องราวของบุคคลเนาะมาเกี่ยวข้องกับต้นไม้มงคลต้นนี้ นกน้อยนำโชคต้นนี้ถ้าหากว่าใครยังไม่มี ไปหามาปลูก จักกระถางน้อยๆเนาะก็จะเป็นการดีเป็นไม้สวยงามไม้ฟอกอากาศส่วนเรื่องของความเชื่อโชคลาภ เขาบอกว่าต้นไม้ใบหญ้าที่กำลังปลิดอกออกใบเขาเรียกว่ากำลังจะมีโชคมีลาภนั่นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเนาะท่านผู้ชมเนาะเออเอาละสำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอบคุณมากสวัสดีครับท่านผู้ชมมีเสียงเพลงแว่วๆมาเนาะท่านผู้ชมรีบปิดบ่ซั่น YouTube จะผิดกฎชุมชน YouTube เอาละสวัสดีครับ